คู่แรกของเรานะเป็นการ ชิงอันดับที่ 3นะครับของเยาวชนอายุไม่เกิน 18 ปี นวมินทร์อยู่ในเสื้อสีฟ้ากางเกงสี ถ้าไม่มีที่นั่งมาตรงนี้ ตอนชิงแชมป์โลก มาแจกให้กับท่านผู้ชมด้วย ในครั้งนี้เราจะใช้กฎกติกานะครับของสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ หมายเลข5ครับวัฒนยูสายสุข วัฒนยูมากโอ้แกยิงบอลดีครับวัฒนยูนี่ได้เลยยกเข้าขวาลูกนี้ดีมาก จังหวะชิงกลางนะครับรวมไปถึง นะความเร็วทันทีแล้วก็พลไปเลยครับไปแล้วมันพลไปแล้วเรียบร้อยออกมาที่หน้าคนหรือจะมาหาตัวเราเองแล้วลูกนี้ สัญชัยนี่ฮะเป็นนักเตะนำเข้านะดิบมาเรียบร้อยฮะนำไปเป็น6 ประตูไว้ฮะถ่ายมาที่สัญชัยนักเตะมา เอาที่สัญชัยได้ฮะสัญชัยก็ยิงมา วัดดึงจังหวะฮะยังได้บอลอยู่นันทวัฒน์ฝางออกมาวชิตออกมาที่ดิสพงษ์งานไปลูกนี้มาโอ้นี่ทีเปิดมาแล้วลูกนี้โอ้โห แม่นี่ทีมาลูกนี้ ยังได้บอลอยู่ฮะประพันธ์พงศ์ออกมานี่ทีว่าฮะลูกนี้มานะครับก็ นะฟ้าอันดับที่3ไปนะสำหรับเซเว่นเลส อันดับที่4ก็อยู่ที่นวมินทร์ ขอเสียงตบมือนักกีฬาทั้งสองทีมนะครับ คู่ต่อไปนะเป็นการชิงชนะเลิศ อันดับที่3นะครับประเภทโอเพ่นแบงคอก FC ขอขอบคุณนะท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับมาวันนี้ก็ถือว่านะสำหรับเวลามีค่า นะฮะก็ขออาจารย์ชัดชัยรัตน์นะครับประรองสิงห์และอาจารย์สมโภชนิมนง นะครับและก็ แล้วก็ท่านอาจารย์มงคลลูกไม้นะอำนวยการแข่งขันในครั้งนี้ ก็ต้องขอขอบคุณนะสำหรับท่านชมสวัสดิ์อัศวเหม นายกนะครับ สามเทแบตเตอรี่และเครื่องดื่มเพื่อและมานะพี่มอฮะพี่ชน มาแล้ว ลงเริ่มการแข่งขันนะ บอลมาอยู่ที่นาทีจีพลนาทีจีพลเนี่ยถือว่านะวิศวแม่นะเรียกเข้าติดทีมชาตินะครับสดๆร้อนๆเลย โน้ตพุทมากที่หัวเข่าเรื้อรัง มาที่ยังได้บอลอยู่สำหรับนาวินทกใส่มาโอ้สุด และในช่วงเวลาแรกครับตอนนี้เหลืออีก13 นาที น่าจะเป็นนัดตุ้มแก้ว นะครับแล้วก็ เลยนะรัติคุณแต่ว่ายังไงฮะยังไม่ได้ จะได้ทุ่มมาสำหรับ นะครับลงเลยฮะเลยนะครับแล้วก็แดงด้วยก็ด้วยนะขอบคุณนะ นะฮะแล้วเดี๋ยว พงศกรคืนมาที่รณชัยยิงกันมาเรียบร้อย ต่อโซในครึ่งเวลาหลังตัดกลับมาดิ มาวิกฤตแก้วเรียบร้อย ไปเป็นเท่าไหร่3-0 นำ3-0นะจากการทำประตูนะเอาได้เรื่องของการแสดงฟรีสไตล์ซ็อกเกอร์มาวิทมาสกร ยิงยัดมาอย่าตัดกลับไปนะ ว่าต้องระ ขอเสียงปรบมือนักกีฬาทั้งสองทีมนะ ฮะเดี๋ยวเรามาชมฮะการแสดงนะ street soccer หลังจากนั้นอาจารย์ครับผมจะเขา เป็นไงฮะดู เป็น street soccer ของเราเป็น street ครับ ขอเสียงปรบมือหน่อยนะ ว่า นักกีฬาทั้งสองทีมครับ และสำหรับผู้ตัดสินวัดรองคำ และอาจารย์สมพงษ์ใจจินดา ผู้รักษาเวลานะอาจารย์ภักดีทูลทรัพย์นะครับ และท่านอาจารย์ประกอบสุขพ่วงมาเจอตรงนะเป็น ที่น่านะสำหรับการแข่งขันฟุตซอล ตอนนี้นะครับยังนำอยู่ เป็นก็หมายเลข9นะของสทสุบินไอปีพระเทนะเสื้อสีส้มนี่นะครับประมาณ ประตูแล้ว อนาคต มา นำละ1-0นะ คุณยัดป่ะลูกนี้ ยิงมาโอ้โหเปิดบังมาโอ้โหลูกนี้มาอย่าไม่เป็นประตูโอ้โห นะครับฟุตซอลลีกมาลงสนามชั่วคราวนะครับที่ไทยนะฟุตซอลนะมิสเตอร์ฮาวแมนและก็มาดาม ชัยวัฒน์ตัดเข้ามากลางมาลงมาดีมา วรุษ หมดเวลาการแข่งขันครับมาส่งผลให้ ราชวิบางแก้วนะแอนตีปากทะเล ชนะไปฮะวูดวิดฮะ เอาเสียงตบมือให้นักกีฬาของเราครับ ก็เป็นว่า มาแล้วไปไงฮะ มา นะครับส่วนในนามผู้ตัดสินนะครับผู้ตัดสินนะ ส่วนผู้ควบคุมการแข่งขันนะครับอาจารย์นรงค์ลูกลานะ
ผู้ทำประตูที่4ให้กับการท่าเรือ พุทธไทยสงฆ์ หมดเวลาการแข่งขันนะครับสำหรับการท่าเรือ
และสำหรับการแข่งขันนะฟุตซอล
ค่อยๆเล่นนะ ติดตามกันด้วยนะครับกองเชียร์ผู้ชม